หมาหมา
จนกระทั่ง สิบเจ็ดเมษายนสิบโมงตรง
หมาหมาหมาไปอยู่กับซาร่าไหม
โทรหาแม่เพื่อขอเงิน
ไปอยู่กับซาร่าไหมเดี๋ยวเรียกเจ้าหน้าที่ให้
ซึ่งระหว่างนั้นมีเสียงผู้ชายเข้ามาในสายลักษณะข่มขู่
ฮะ ไม่ก็ไปอยู่กับซาร่าไปอยู่กับพ่อไหม
จากนั้นก็ขึ้นรถแท็กซี่จากย่านลาดกระบัง
ไปอยู่กับไอ้เจ้าไหมไอ้เจ้าไหมไปอยู่กับซาร่าไปอยู่กับซาร่า
ไปที่เอกมัยไปขึ้นรถตู้ค่ะ
รู้จักซาร่าไหมตอนนี้ซาร่าเหลือแต่กระดูกแล้ว
เพื่อไปต่อที่ศรีราชาตอนเที่ยง สี่สิบ นาที
เอ้า
สิบแปดเมษายนออก
ซาลานั่นบ่
แม่นเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่โพด
จากที่พักในอำเภอศรีราชา
เอ้าเราไปใช้บัดนี้ซาลาสรุปแล้ว
แวะซื้อซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือ
หมาแม่นบ่เขาเจ้าขามันถิ้ม
สิบเก้าเมษายน
เอ้า
ขึ้นรถทัวร์จากแหลมฉบังมาลงที่เอกมัย
แม่น ขามันถิ้มเอาบ่วงรัดคอมันหายใจแบบว่าแล้วก็มันมันก็ตายมันออกมาศพมันไปถิ้มเหลือแต่กระดูก
ตอนบ่ายสองโมงสี่สิบหกนาที ผ่านหน้าห้างสรรพสินค้าเกตเวย์เอกมัยตอนบ่ายสามโมง
จับ
นั่น
แล้วขึ้นแท็กซี่สีเขียวเหลืองไปส่งที่โรงแรมย่านบางรัก
แม่งจับจั่งซั้น ทารุณกรรมสัตว์
วงจรปิดวันที่ สิบเก้าเมษายนค่ะเป็นช่วงที่รถเนี่ยขับมาส่ง
บ่แหล้วเอาขึ้นรถแล้วบ่คายออกเนาะ
บัดทีนี้
นักศึกษาสาวขึ้นรถทัวร์แหลมฉบังกรุงเทพ
ขอเบิ่งกล้องวงจรปิดขอเบิ่งกล้องวงจรปิดว่ากล้องวงจรปิดพังเบิดเนาะพร้อมกันใจกันพัง
ทีนี้ปรากฏว่าจังหวะที่มาขึ้นนี่เห็นไหมคะ
แม่ก็
ให้
ไม่ได้มาคนเดียวนะ
ติดตามข่าวอยู่เดะ
อืม
มันบ่เห็นอีก
มีผู้ชาย
อื
สองคนค่ะเดินตามมาด้วย
ม
บัดนี้เจ้าเจ้าเจ้าหน้าที่มาบอกว่า
ถือกระเป๋ามาส่งให้ถึงรถทัวร์เลย
งดบริการรับจับหมาจับแมวจับอิหยังสุนัขแล้วกลัวโดนจับ
แล้วก็เป็นวงจรปิดที่รถทัวร์มาถึงกรุงเทพ
ไม่ไม่ได้ประชดบ่ได้ประชดแทนที่สิจะรู้ว่าเจ้าของบ่เก่งเรื่องนี้แทนที่สิไปอบรมเพิ่มเกี่ยวกับทฤษฎีการ
อันนี้คือขาไปนะ ขากลับเนี่ยเป็นตอนที่รถทัวร์มาถึง
จับหมาจับแมวเพื่อพัฒนาศักยภาพเจ้าของ
กรุงเทพ น้องผู้หญิงคนนี้ก็แบกกระเป๋า
บัดมาบอกว่าอ๋อถ้าจับแล้วเป็นแบบนี้งั้นกูก็ไม่จับ
ลงมาเอง
เอ้าเจ้าของเป็นมูลนิธิเจ้าของเฮ็ดไอ้งานด้านนี้ถ้ารู้สึกว่าเจ้าของบ่เก่งด้านนี้ก็ไปพัฒนาศักยภาพให้มันเก่งขึ้นหาวิธี
เหมือนก็ หยิบกระเป๋าขึ้นเองแล้วก็ลากออกไป
โอ้มันเลย
ทางแก้ปัญหา
ไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน
ตายติ
เออไปเฮ็ดหมาตาย
แต่เท่าที่ดูก็ดูไม่ได้มีพิรุธอะไรค่ะดูจากท่าทางและท่าที
เก่งบ่เก่งก็อย่า จับมันขึ้นไปแล้วมันก็ต้อง
ไม่ได้ดูตื่นตระหนก
หา
คายออกเนาะรัดคอมันนั่นน่ะ
หรือว่าดูดิ้นรน อะไรเท่าไหร่นะคะเธอก็เอากระเป๋าผลักหน้ารถ
คือจั่งคือจั่งแม่เอาแนวคล้องคอบักข้าวเหนียวแม่นบ่
โดยที่ไม่มีใครติดตามไม่มีใครเดินตาม
ไอ้เพิ่นก็สิมีคนเข้ามาเว้าว่าอั่นย้านมันรัดคอมัน
มุ่งหน้าไปหารถสาธารณะในการเดินทาง นี่ค่ะลากผ่านไป
อันนี้มันบ่ได้รัดเลยเดะคือเชือกที่เขาให้มานี่
วงจรปิดอีกมุมนึงค่ะบ่ายสองโมงสี่สิบเจ็ดนาทีก็จะเห็นว่า
คือพอปล่อยปุ๊บมันก็ มันก็สิหลุดออกเลยเดะเก่งมันก็สิคายโตมันออกเองอะนะ
ผู้หญิงคนนี้เรียกแท็กซี่ นี่แท็กซี่เขียวเหลืองเนี่ยนะคะเธอขึ้นรถไปเอกมัยก่อน
เอามาคืนยาย
ไปกินข้าว
พอแล้ว หอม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 
ไปกินข้าวที่ M Station ใต้
บักเซเล็บ
เอกมัย
เปิดประตูเองก็เป็น
มาแล้วนี่
เปิดแหน่ เปิดแหน่ เปิดประตูให้แหน่ คันบ่เปิดประตูให้สิเปิดเองเด้บัดเทื่อนี้บ่เปิดติเบิ่งสิเปิดเองบัดเทื่อนี้อะจึบปะจับหนึ่งสองนี่ดึงก่อนลงกดลูกบิดลงดันประตูเข้านี่ยืนโซ่ไปหนึ่งแมตรบ่เปิดติเปิดติบ่เปิดกูเปิดเอง เปิดนี่เปิดเอง เป็นจังไดล่ะ skill การเปิดประตูของข่อยหมาข้างในยังงงเนาะว่ากูเปิดประตูเข้ามาได้จั่งใดหือขี้กะโปกเอ้ย
เปิดประตูเองเป็นแล้วเหรอ
เกินมนุษย์มนาแล้ว
หนูเปิดประตูเองเป็นแล้วเหรอหนูเปิดประตูเองได้ด้วยเหรอ
กินข้าวเสร็จก็ออกจากร้านแล้วก็มุ่งหน้าไปสู่
เสียงดังดังแจ๊กรถเอ้า
สุขุมวิทซอยสี่สิบสอง ตอนบ่ายสามโมงยี่สิบนาที
ประตูอะไรประตูดึงนี่ปะ
นี่ประตูห้องเฮาจั่งซี้นี่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่
บ่ายสามโมง
นี่
โอ
ยี่สิบแปดนาทีออกจาก
้
บีที
กดมันเห็นคนกดแม่นบ่มันก็กดลง
เอสเอกมัยแล้วเนี่ยก็เดินลาดกระบังไปปากซอยหารถแท็กซี่ขึ้นนะคะ
มันโดดขึ้นไปปั๊บมันเอาขามันเกาะกับ
ก็ขึ้นรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองออกไปเช่นกัน
แล้วมันก็เอาปากมันดันเข้า
เก่งจังเลย
โคตรเก่งเลยอ่ะ
เก่งจังเลย
เปิดประตูเป็นแล้ว
นี่ค่ะขึ้นรถไปแล้ว
เปิดประตูเป็นแล้ว
นั่งที่ด้านหน้านะ
กระเป๋าแบรนด์นงแบรนด์เนมเอาไปขโมยขโมยขายได้เลยนะ ทุกวันนี้ก็ต้องหาตังค์กินข้าวเองได้แล
ยี่สิบเมษายนหกโมงสี่สิบเจ็ดนาทีค่ะนักศึกษารายนี้ก็ลากกระเป๋าเข้าไปที่ห้องพักย่านบางรัก
้ว ถ้างั้นหาตังค์กินข้าวเองไปอยู่เองตัวเดียวไหมไปอยู่เองตัวเดียวไหม
นี่นะคะ
หืมอยู่เองตัวเดียวไหมถ้าเปิดประตูเองได้ก็ต้องหาตังค์กินข้าวเองได้แล้วอ่ะ
ก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะมา รับตัว
ขอมือบ่ขอยากยากแต่ว่าเปิดประตูเองเพิ่นได้อยู่
วันนี้ชลบุรีค่ะได้เจอคนขี่มอเตอร์ไซค์
ขออย่างอย่างไร
รู้เรื่องอยู่
ที่เรียกผ่านแอปพลิเคชันอ่ะ
มาเนี่ยเห็นบ้าง
เขาบอกว่าตอนเก้าโมงอ่ะสาวจีนในคลิปเนี่ย
เจ้าครับ
หารถยนต์ไปต่อที่พัทยา
เงือดหลาย
ปิดประตู
บีชแต่วันนั้นมันตรงกับวันไหลของศรีราชารถน่าจะไปลำบาก
ไปแล้วนะ
ก็เลยมีมอเตอร์ไซค์ของเขานี่แหละ
ไม่ต้องไปส่งหรอกส่งแค่นี้ก็พอ
ผู้หญิงก็ว่าจ้างให้เขาไปส่งที่ท่าเทียบเรือเกาะลอยแล้วเขาก็ขี่รถกลับ
ส่งแค่นี้ก็พอจุ๊บหน่อยจุ๊บอีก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 หน่อย
พู้น
จุ๊บอีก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 เงยหน้าขึ้นมาเงยหน้าขึ้นมา
เอาขอมือหน่อยลูกขอมือหน่อย
เงยหน้าขึ้นมาเงยหน้าขึ้นมาเอามือเอายกยกขึ้นมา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 ยกมือขึ้นมายกมือขึ้นมาเออ
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย เก่งแท้วะ
เก่งจังเลย ไม่ให้ไปอยู่กับซาร่าแล้ว
โอ้ซาร่าตายติ
เอ็นดูซาร่าเนาะลูกเนาะเห็นไหมไป bye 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 เอาอ้วน
อ้วน อ้วนออกมาทำไม
หอมหน่อยหอมหน่อย
พู้นน่ะหางเพิ่น <laughs>
ไม่ต้องออกมาเลย
หางเพิ่น